โอเคครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Buddy Lab ห้อง lab ของคนรักการ์ดเกม บัดดี้ไฟท์นิวไดรฟ์ นะครับผมนะจากจุดนี้ก็หยุดอยู่ที่ deck Magic World แล้วนะครับผมก็เป็นสาย เจ็ดสิบสอง เสาหลักนั่นเองนะครับผมจอมมารแอสโมไดนะครับผมจากที่เราดูในการ์ตูนโอ้โหมันดูเท่มากเลยเพราะมันลำในเรื่องของการใช้เวทมนต์ใช่ไหมฮะแต่พอมาเป็นแบบว่าตัวการ์ดจริงๆ แล้วให้เราเลือกสรรในเรื่องของการจัดบอกได้เลยครับว่าหลายๆคนเนี่ยมีงงแน่นอนว่าไม่รู้จะใส่อะไรไปยังไงดีนะครับผมจากจุดนี้ตัวผมเองเนี่ยบอกได้เลยครับว่า คือก็อย่างที่บอกครับเป็นสายบู๊สายอะไรประมาณนี้ครับก็จะไม่ค่อยเน้นในเรื่องของการร่ายเวทหรือการลำสักเท่าไหร่ จากจุดนี้ครับผมก็ได้ผู้รู้นะครับผมก็มาชี้แนะนิดนึงนะครับผมว่ามันควรจะจัดประมาณไหนได้บ้างนะครับผมเนาะ list deck ก็ออกมาเป็นประมาณนี้ครับผมสำหรับบัดดี้นะครับผมก็คือตัวเดียวเลยจอมมารแอสโมไดนะครับผมมีความสามารถครับเมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามนะฮะเราสามารถทิ้งการ์ดหนึ่งใบในมือนะครับผมเพื่อทำลาย monster หนึ่งใบในสนามได้เลย จากจุดนี้มันไม่สนใครเลยนะครับผมคือมันทำลายอุตลุดเลย ตั้งแต่ไซส์ศูนย์ยันไซส์สามนะครับผมความสามารถทำลายนี้คือไม่ได้กำหนดเลยนะครับผมทำลายได้ทุกตัวนะครับผมมีค่า power ห้าพัน defense หนึ่งพัน เท่านั้น แต่ว่าค่า critical ของเขาคือ หนึ่ง หน่วยนะครับผมจากจุดนี้ก็คือตีเบานะฮะเรียกว่า critical น้อยนั่นเองนะครับผมในหมวดของการ์ด Buddy Gift นะครับผมก็มีความสามารถดังนี้ครับบอกว่าเมื่อการ์ดนี้ถูกทิ้งจากมือนะครับผมโดยความสามารถของบัดดี้ของเรานะครับผมอ่าเราสามารถจ่ายพลังชีวิต หนึ่ง หน่วยนะครับผมหากทำเนี่ยเราจะได้ชาร์จ gauge หนึ่งหน่วยนั่นเองก็เป็นการเติมวัตถุดิบในเรื่องของการใช้ gauge นั่นเองนะครับผมแล้วก็มีความสามารถในการครับบอกว่าเลือกบัดดี้บนสนามของเราหนึ่งใบนะครับผมใน turn นี้นะครับผมการ์ดนั้นเนี่ยได้รับ power ขึ้นเป็น พัน นะครับผมก็กลายเป็นว่าบัดดี้ของเรายืน ห้าพัน ก็จะกลายเป็นตัวตี หกพัน นั่นเองนะครับผมจากจุดนี้ก็สำหรับการ์ดบัดดี้กิฟก็จัดไปนะฮะในเรื่องของการลงสนามผมมองว่าเจ้าแอสโมไดลงไม่ยากนะครับผมเพราะว่ามันมีเวทมนต์ในเรื่องของการขุดหลุมอะไรพวกนี้ครับค่อนข้างง่ายด้วยนะครับผมก็โอเคฮะไปดูใน list ตัว deck นะครับผมที่ผมได้รับการแนะนำมาแล้วก็ผนวกกับตัวผมตัดสินใจใส่เองด้วยนะครับผมอันดับแรกครับผมเป็น monster size สามนะฮะ จากจุดนี้ผมเลือกใส่ไปเลย สาม ใบนะครับผมก็เป็น monster size ใหญ่นะครับผมก็คือค่า power เจ็ดพัน defense ห้าพัน นะครับผมสอง critical มี double attack นะครับผมจากจุดนี้ที่เลือกตัดสินใจมาเพราะว่า call cost ของเขาจ่ายถูกครับก็คือ สอง gauge เท่านั้นนะครับผมแล้วก็มีความสามารถบอกว่าเมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามนะครับผมเราสามารถนำการ์ดนะครับผมสามใบบนสุดจากกองของเราลงช่อง drop หากมี เจ็ดสิบสอง เสาหลักนะครับผม ในการ์ดนั้นนะครับผมจะทำลาย monster หนึ่งใบของคู่แข่งเลยเลยในสนามนะครับผมก็ประมาณนั้นฮะจากจุดนี้ก็เป็นการโม่กองแล้วก็ให้โดน เจ็ดสิบสอง เสาหลักครับผมถ้ามีในเรื่องของการโม่กองสามใบ มันจะทำลาย monster ฝั่งตรงข้ามได้นะครับผมจากจุดนี้ก็เป็นตัวไซส์ใหญ่ยืนค้ำได้อะไรได้นะครับผมก็โอเคดูดีนะครับผมจากจุดนี้ถัดมาเป็น monster size สองเลยนะครับผมผมเลือกใส่ใบนี้ไปสามใบนะฮะ นั่นก็คือเจ้ากูเซียนใช่ไหมอ่ะตามนั้นนะครับผมค่า power สามพัน defense สามพัน สอง critical นะครับผมจากจุดนี้ถามว่าเอามาตีไหมเรียกว่าใช้ความสามารถดีกว่าครับผมความสามารถของเขาก็คือเมื่อการนี้เข้าสู่สนามเราสามารถจ่ายหนึ่ง gauge ครับผมหากทำนะหากเราจ่ายเนี่ยครับผมเราจะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบจากจุดนี้มันคือการฟาร์มโดยใช้ monster นั่นเองถ้าเกิดเราจั่วมาแล้วโอเคแล้วมีความรู้สึกว่า เราสามารถทำ combo ต่อได้ครับ มันจะดูดีกว่านะครับผม และแน่นอนครับก็มาถึงไซส์หนึ่งครับ ใบที่เราขาดไม่ได้นั่นก็คือ Asmodai นะครับผม อ่ะ Asmodai ก็ใส่ไป สี่ เลยครับ ในฐานะที่เป็น buddy เราเนาะ อ่ะ ใบถัดไปครับผมเป็นค่า cost หนึ่งเหมือนกัน monster size หนึ่งครับผมจากจุดนี้เป็น monster นะครับผมไพมอนที่ไม่มีความสามารถนะครับผมแต่เป็นตัวที่มีค่า power สูงถึง สี่พัน สอง critical แล้วก็ defense หนึ่งพัน นะครับผมจากจุดนี้ติด เจ็ดสิบสอง เสาหลักด้วยนะครับผมโอเค แล้วก็ถัดมาครับผมเลือกใส่ไปเพียง สาม ใบเท่านั้นนะครับผมก็ ใส่มานะครับผมเพราะ critical ของเขาเป็น สอง หน่วยนะครับผมก็คือเกมโมรี่นะครับผมค่า power สามพัน defense สองพัน สอง critical นะครับผมมีความสามารถด้วยบอกว่า เมื่อ เจ็ดสิบสอง เสาหลักใบอื่นของเราเข้ามาสู่สนามนะครับผมเราสามารถนำการ์ดนี้นะครับผมจากบนสนามของเราเข้าสู่ช่อง gauge นะครับผมจากจุดนี้เป็นการโดดแบบว่าถ้าเคาน์เตอร์โดดลงมาก็วิ่งเข้า soul เป็นโลดอะไรประมาณนี้ครับผมก็ดูดีนะ ใช้ได้ครับผมแล้วก็เป็น เจ็ดสิบสอง เสาหลักอีกหนึ่งใบที่เป็น monster size หนึ่งครับผมแล้วก็เลือกใส่มา สี่ ใบกันเลยทีเดียวนะครับผมน้องหมานะฮะเรียกว่าอูเออร์นะครับผมแพทย์มารอูเบอร์บูเออร์นะครับผมตามนั้นครับผมจะอูเบอร์ซะแล้วค่า power หนึ่งพัน def เอ่อ defense สามพัน แล้วก็มีแค่หนึ่ง critical ครับผมจากจุดนี้เอามาใช้ความสามารถครับบอกตรงๆเลยนะครับผมก็ความสามารถบอกว่าเมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามเราสามารถชาร์จหนึ่ง gauge นะครับผมหากทำนะครับผมจะทำลายการ์ดนี้เมื่อจบ turn ถัดไปของคู่แข่งนะครับผมคือจากจุดนี้ผมมองว่าเอามาลงอ่ะชาร์จจึงทีเดียวครับผมหลังจากนั้นถ้ามี monster size หนึ่งเปลี่ยนตัวได้เปลี่ยนตัวโลดนะครับผมไม่ได้ใช้ครับและสุดท้ายตัวเขาก็จะไปด้วยนะครับผมจากจุดนี้ก็ดูดีเลยนะ ติดมา เจ็ดสิบสอง เสาหลัก สอง ใบนะครับผมจากจุดนี้ก็เป็นตัวอารมณ์ฟาร์มนะครับผมคืออารมณ์แบบมือบักเวทเยอะไปอะไรสักนิดนึงนะครับผมก็จะใช้ความสามารถของเจ้าตัวนี้ครับผมนะนั่นก็คือเจ้าคอมพิวเตอร์แห่งโลกมารนะครับผมวาซาโกอ่านะครับผมตามนั้นฮะค่า power สามพัน defense สามพัน หนึ่ง critical มีความสามารถครับหนึ่งครั้งต่อ turn เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามเราสามารถทิ้งการ์ดหนึ่งใบในมือนะครับผมจากนั้นเราจั่วการ์ดใบใหม่ได้นะครับผมแล้วก็มีความสามารถอีกอันหนึ่งครับบอกว่าใน turn ของเราการ์ดนี้ไม่สามารถถูกนำกลับขึ้นมือจากสนามได้นั่นเองนะครับผมก็ลงแล้วลงเลยเนาะห้าม return ว่างั้นเถอะนะครับผมในโหมดของ monster จะเป็นประมาณนี้ครับโดยสังเขปนะครับผมถ้าดูดีๆมันจะเป็นในเรื่องของการเติม gauge เปลี่ยนมือเติม gauge เปลี่ยนมือซะอย่างมากนะครับผมเพราะฉะนั้นในเรื่องของการทำเกมบุกจริงๆเนี่ยมันกลายเป็นว่าแอสโมไดอ่ะจะส่งผลในเรื่องของการทำลาย monster ฝั่งตรงข้ามได้แล้วก็มีเอ่อ monster size หนึ่งนะครับผมที่เรียกว่าตีสอง critical ได้นะครับผมอารมณ์ใช้ตัวหนึ่งหรือสอง critical ครับทำเกมบุกไปนะครับผมส่วนไซส์สามที่ผมเอาใส่เข้ามาเนี่ยครับต้องการโม่กองให้เร็วนะครับผมเพราะว่ามันมีผลกับเวทมนต์บางใบนั่นเองนะครับผมโอเคครับผมไปดู ในเรื่องของเวทมนต์นะครับผมแต่ไหนๆก่อนจะไปเวทมนต์ใช่ไหมก็มาในเรื่องของ item ก่อนเลยครับผมปกติแล้วเนี่ย item เนี่ยจะใส่สองหรือสามก็ได้นะครับผมแต่จากจุดนี้ผมตัดสินใจใส่ไปสามครับผมเพราะว่าเขาเป็นตัวที่แบบจ่ายหนึ่ง gauge และพลังชีวิตหนึ่งหน่วยนะครับผมมันจะมีความสามารถในเรื่องของการ act นะครับผมก็คือเราสามารถ rest การ์ดนี้นะครับผมหากเราทำสร้างความเสียหายใส่คู่แข่งหนึ่งหน่วยนะครับผมแล้วก็เลือก monster ของเราหนึ่งใบในสนามใน turn นี้จะได้บวก power ขึ้น สามพัน จากจุดนี้ผมมองว่ามันสำคัญมากเพราะว่า monster ของเราที่เป็น Magic World ของเรามันค่อนข้างมีค่า power ต่ำนะครับผมเพราะฉะนั้นในเรื่องของการใส่อาวุธมา rest นะครับผมนอกจากจะทำลาย life ฝั่งตรงข้ามได้หนึ่งหน่วยแล้วยังได้ buff พลังด้วยนะครับผมกรณีเจอแบบไซส์พี่เบิ้มใหญ่ๆเจอ Ancient World อะไรเงี้ยมันจะได้เจาะเข้านะครับผมตามสภาพไปเนาะก็ใส่มาสามใบครับผมโอเค คราวนี้ในโหมดของการ์ดเวทมนต์ที่เรียกว่าไม่งงก่อนแล้วกันครับ เอาเป็นว่าตัวฟาร์มก่อนแล้วกันเนาะฟาร์ม gauge นะครับผมจากจุดนี้นะฮะก็จะเป็นเจ้ากุญแจแห่งโซโลมอนเล่มที่หนึ่งนะครับผมจากจุดนี้ก็เป็น turn ละครั้งแบบเคาน์เตอร์ได้ชาร์จสอง gauge นั่นเองนะครับผมก็เติม gauge หลักๆเลย เล่มที่ สอง ไม่ต้องใส่มานะครับเพราะว่าในเรื่องของการจั่วในเรื่องของ deck Magic World มันเร็วมากนะครับผมจากจุดนี้ผมเลยใส่เป็น Nine One นะครับผมสี่ใบครับผมจ่ายหนึ่ง gauge เท่านั้นครับเราได้จั่วการ์ดสองใบเลยนะฮะก็เป็นอะไรที่แบบใส่เต็มสีนะครับผมแต่ถ้าใครยังไม่พอนะครับผมอ่ะติดใบนี้อีกสักใบได้ครับผมจ่ายสอง gauge จั่วการ์ดหนึ่งใบ หลังจากนั้นจั่วการ์ดตามการ์ด buddy gift ที่หงายอยู่นะครับผมในช่อง buddy gift นั่นเองนะฮะจากจุดนี้ก็น่าจะลงเจ้า หัวส้มได้ไม่ยากไม่ยากนะครับผมเพราะฉะนั้น buddy ของเราน่าจะลงได้เร็วนะครับผมเพราะฉะนั้นในเรื่องของการจั่วตรงนี้ก็โอเคครับแอบติดไว้หนึ่งใบพอนะครับผมหลังจากนั้นครับผมมันจะเป็นการฟาร์มที่เรียกว่าไม่ใช่เคาน์เตอร์แต่ว่าเป็นการขุดหลุมนะครับผมกลับขึ้นมาผมจะใส่ตัวนี้ไว้สองใบนะฮะ คืออย่างที่บอกครับว่ามันมีตัวโมการ์ดนะครับผมแล้วก็ monster ของเราเป็น monster size เล็กเวลามันถูกทำลายมันจะถูกทำลายเร็วมากบางมากนะครับผมตุ้มตามตุ้มตามเพราะฉะนั้นอ่า Devil Advantage นะครับผมก็จะเป็นการ์ดเวทมนต์ที่จ่ายค่า cost เพียงหนึ่ง gauge เท่านั้นนะครับผมเลือก monster เจ็ดสิบสองเสาหลักสองใบที่ชื่อเหมือนกันจากช่อง drop ของเรานำการ์ดนั้นครับผมกลับขึ้นมือนะครับผมถ้าไม่มีการ์ดชื่อเหมือนกันเนี่ยก็คือไม่สามารถเอากลับขึ้นมือได้นะจากจุดนี้นะครับผมก็เป็นอะไรที่แบบขุด monster กลับมาตีใหม่นะครับผมเอาหน้าเหมือนกันขึ้นมาเลยนะครับผมในเรื่องของการฟาร์มเนี่ยประมาณนี้ครับผมใส่ใส่ไปแค่นี้เลยอ่า หลังจากนั้นจะเป็นในเรื่องของความวุ่นวายว่าเราจะใส่เวทมนต์อะไรยังไงเล่นใน deck ถูกไหมครับอ่ะ สองใบนะครับผมนั่นคือมหาเวทนะครับผมคือตอนแรกอ่านไปอยากอยากจะแบบใส่สามใส่สี่เลยดีไหมแต่พออ่านความสามารถปุ๊บเหลือสองใบเลยครับนะฮะร่ายการนี้ได้เมื่อมีเจ็ดสิบสองเสาหลักในช่อง drop หกใบหรือมากกว่าอ่ะอันนี้ดูดีนะครับผมจ่ายสอง gauge นะครับผมและพลังชีวิตหนึ่งหน่วยนะครับผมสามารถร่ายได้แบบเคาน์เตอร์นะครับผม call monster เจ็ดสิบสองเสาหลักนะครับผมไซส์หนึ่งไม่เกินสามใบจากช่อง drop โดยไม่ต้องจ่าย call cost นะครับผมแล้วก็มีเอ่อแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือมันเว้นวรรคใช่ไหมแล้วก็ไอ้บรรทัดสุดท้ายเนี่ยมันบอกว่าและนำการ์ดทุกใบในช่อง drop เราออกจากเกมนั่นหมายถึงต่อให้เราใส่ใบนี้เยอะแค่ไหนก็ตามครับแต่ว่าถ้าโดนช่อง drop ของเราโดน move ออกหมดนะครับผมก็จะเหงามากเลยนะครับผมเนาะก็เลยใส่ไปเพียงสองใบเท่านั้นนะครับผม การ์ดเวทมนต์อีกสองใบนะครับผมในเรื่องของการขัดเกมฝั่งตรงข้ามนะครับผมก็คือร่ายการ์ดนี้ได้เมื่อคู่แข่งร่ายเวทมนต์นะครับผมจ่ายสอง gauge นะครับผมยกเลิกเวทมนต์คู่แข่งที่กำลังร่ายนะครับผมแล้วก็ถูกยกเลิกนะครับผมไม่ส่งผลไม่สู่เข้าสนามด้วยนะฮะแล้วก็ความสามารถของการ์ดนั้นไม่ส่งผลและนำการ์ดนั้นลงช่อง drop เรียกเรียกง่ายว่าก็คือยกเลิกเวทมนต์แล้วทำลายทิ้งนั่นเองนะครับผมจ่ายสอง gauge คือมันเป็นอารมณ์ที่แบบว่าการ์ดเวทมนต์บางชนิดของของแต่ละ world มันก็จะมีใบที่แบบค่อนข้างแรงใช่ไหมไอ้เจ้าตัวนี้ก็จะเป็นตัวตัดที่แบบดีๆนะครับผมประมาณนั้นครับผมได้ลองเล่นแล้วโอเคมากใช้ได้เลย อีกสองใบที่ผมเลือกใส่เข้ามานะครับผมอ่ะ จ่ายสอง gauge นะครับผมและทิ้งการ์ดบนมือเราหนึ่งใบนะครับผมร่ายได้แบบเคาน์เตอร์นะครับผมทำลายการ์ดหนึ่งใบบนสนามคู่แข่ง มันใช้คำว่าการ์ดเลยนะครับผมจากจุดนี้ไม่ว่าจะเป็น item เวทเซตหรือเวทมนต์หรืออะไรก็ได้ที่มันอยู่ในสนามนะครับผมนะมอสซง monster มันยิงได้หมดเลยแต่ถามว่าเขาขอจ่ายหนักไหมจ่ายหนักครับแต่ในกรณีที่แบบว่ามันตัดเกมฝั่งตรงข้ามได้มันเป็นอะไรที่แบบโอ้สุดยอดนะครับผมใส่ไปสองใบนะครับผมดูดีมากนะฮะ ใบป้องกันนะครับผมก็จะเป็นใบนี้อ่าใส่ไปสองใบเหมือนกันนะครับผมร่ายการ์ดนี้ได้เมื่อคู่แข่งสั่งโจมตีนะครับผมเคาน์เตอร์ยกเลิกการโจมตีอ่าถ้าหากการโจมตีนั้นไม่ใช่ link attack นะครับผมจากจุดนี้ใส่ไปเพียงสองใบถามว่าทำไมใส่อย่างละสอง สอง สองมาอยู่ตลอดเลยคือบอกตรงๆครับบางจังหวะมันไม่ค่อยได้มันไม่ได้ใช้ซ้ำอยู่บ่อยๆนึกออกไหมอ่ามันไม่ค่อยได้ใช้ซ้ำอยู่บ่อยๆเพราะฉะนั้นยิ่งความหลากหลายของเวทมนต์เราเยอะนะครับผมการใช้งานมันค่อนข้างจะกว้างนั่นเองนะครับผมอ่ะใบถัดไปที่ผมใส่มาอีกสองใบเหมือนกันจ่ายหนึ่ง gauge นะครับผมเคาน์เตอร์ใน turn นี้เอ่อใน turn ใน turn นี้นะครับผมครั้งต่อไปครั้งต่อไปที่ life ของเราได้รับความเสียหายหนึ่งครั้งเนาะความเสียหายจากนั้นจะลดลงเป็นศูนย์และเราได้ heal หนึ่งหน่วยนะครับผมแลกกับหนึ่ง gauge ผมมองว่าใบนี้ดูดีแต่ก็แอบใส่มาแค่สองใบเท่านั้นนะครับผมอย่างที่ผมบอกครับว่า บางทีเราหลบช็อตใหญ่ๆได้ถูกไหมฮะพอหลบเสร็จปุ๊บเราจะเปลี่ยนรูปเกมแล้ววิ่งบุกแต่ถ้าในกรณีเราแบบเราถือการ์ดป้องกันโอ้โหแบบอ่าชิคแลตขึ้นมือเต็มๆหลายใบอะไรเงี้ยมันก็มันจะทำให้ความหลากหลายในเรื่องของการเล่น deck Magic World เนี่ยยากนะครับผมเนาะแล้วก็อีกสามใบที่ผมเลือกใส่เข้ามานะครับผมจากจุดนี้มีเหตุผลครับผมว่าทำไมต้องใส่สามใบนะครับผมคือเจ้าเนี่ยบอกว่าร่ายการ์ดนี้นะครับผมเมื่อคู่แข่งสั่งโจมตีนะครับผมอ่ามีเคาน์เตอร์ครับบอกว่า call monster นะครับผม ลงในสนามหนึ่งใบนะครับผมโดยจ่าย call cost นะครับผมแล้วก็ monster นั้นเนี่ยได้รับเคาน์เตอร์นะครับผมจนจบการต่อสู้นะครับผมย้ายเป้าหมายการโจมตีมาที่การ์ดนั้นนั่นเองนะครับผมคือมันเป็นอะไรที่แบบเป็นเคาน์เตอร์โดดจากมือแล้วเราก็ไล่ monster ลงไปตั้งในสนามซึ่งจากจุดนี้ผมเลือกเอามาใช้กับไอ้เจ้าสายสามอะอย่างที่บอกครับผมคือฝั่งตรงข้ามเริ่มตีปุ๊บนะครับผมเราขอไล่ใบนี้หน่อยแปะนะครับผมจ่าย call cost นะครับผมก็คือสอง gauge ของไซส์สามลงสนามโม่กองสามใบถ้าเกิดว่าโม่กองแล้วไปโดนเจ็ดสิบสองเสาหลักฝั่งตรงข้ามโดนทำลายเลยครับผมเนาะก็เลยมันอารมณ์เหมือนตัวป้องกันแต่ว่าในขณะที่ตัวป้องกันเรา โดดลงไปแล้วเคาน์เตอร์ทำลายได้นะครับผมก็เลยเลือกใส่ใบนี้เข้ามานะครับผมแต่ถามว่าจากจุดนี้เนี่ยคนที่โดดลงมาได้แล้วเก่งด้วยก็คือ เจ้าบัดดี้ของเรานะครับผมบัดดี้ของเราเป็นอะไรที่แบบถ้ามันโดดลงมาจึงนะครับผมมันมีเทคเข้าสนามทำลายได้ด้วยนะครับผมมันก็คือทำลาย monster ฝั่งตรงข้ามได้เลยนะครับผมเป็นอะไรที่แบบว่าเคาน์เตอร์ทำลายนะครับผมอันนี้จากจุดนี้ผมชอบมากนะครับผมแล้วก็ใบสุดท้ายครับผมก็จะเป็น เดียโบริคัส อ่านถูกไหมไม่รู้นะครับผมมันก็คือไม้ตายนะครับผม Hardcore นะครับผมก็เป็นการ์ดไม้ตายของเจ็ดสิบสองเสาหลักเลยนะครับผมร่ายการ์ดนี้ได้เมื่อมี monster เจ็ดสิบสองเสาหลักอยู่ในช่องกลางนะครับผมคืออธิบายเพิ่มนิดนึงครับ deck เจ็ดสิบสองเสาหลักเป็นอะไรที่ยืนแทบจะเต็มสามช่องทุก turn นะครับผมก็คือ cost หนึ่ง cost หนึ่ง cost หนึ่งนะครับผมน้อยมากที่จะแบบยืนไซส์สามแล้วก็แบบยืนคาช่องกลางคือน้อยมากนะครับผมนะโดยส่วนใหญ่มันจะยืนเต็มสามช่องตลอดเวลานะครับผม call cost ของการ์ดใบนี้ก็คือจ่ายสาม gauge นะครับผมสร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่งสามหน่วยนะครับผมคือบางทีก็งงกับการ์ดเนาะบางทีใช้คำว่า life บางทีก็ใช้คำว่าพลังชีวิตเออตามนั่นแหละครับผมโอเค ทั้งหมดทั้งมวลครับผมจัดออกมาได้ประมาณนี้นะฮะก็ต้องบอกเลยครับว่าคือถ้าไม่ได้ professional ในเรื่องของการอธิบายตัว deck ว่าควรจะเล่นอะไรประมาณไหนเนี่ยผมบอกได้เลยว่าผมเองก็น่าจะงงกับการตัดสินใจว่าจะใส่อะไรบ้างน้อยมากน้อยแค่ไหนคือจากจุดเนี้ยหลังจากที่ได้ลองจัดและได้ลองเล่นแล้วผมบอกได้เลยว่า list นี้คือ คือดีนะครับผมมันคือดีคือมันหลากหลายในเรื่องของการแก้แต่ถามว่าในเรื่องของการป้องกันหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยมันมีมันมีใบอื่นที่น่าใช้ไหมมันก็มีนะครับผมยกตัวอย่างเช่นเจ้าอ่า Magical Goodbye นะครับผมถามว่าอ่ะใบนี้ก็น่าใช้นะมันเด้งไซส์สองหรือต่ำกว่าแต่ถ้าฝั่งตรงข้ามเล่นไซส์สามเนี่ยใบนี้เป็นหมันไปเลยถูกไหมครับอ่ะตามสภาพฮะแล้วก็ในเรื่องของการไปเคลียร์ฝั่งตรงข้ามเนี่ยครับเนื่องจากเราใส่ใบเคาน์เตอร์ไล่พวกลงมาถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการทำลายโม่กองทำลายอะไรประมาณนี้มันดูคุ้มกว่าที่จะผลักฝั่งตรงข้ามขึ้นมือนั่นเองนะครับผมก็เลยตัดสินใจใส่ไปประมาณนี้เนาะโอเคนะครับผมสำหรับ flag ด้านข้างนะครับผมก็เป็น flag promo ทั้งนั้นเลยใครอยากได้ไปงานแข่งนะครับผมแต่สารภาพเลยนะตัวผมไม่เคยไปงานแข่งเลยเนื่องจากว่าติดงานทำงานครับผมเนาะก็ไม่ไม่มีเวลาว่างไปงานแล้วนะครับผมทำงานแทบว่าจะจันทร์ถึงศุกร์กันเลยทีเดียวเนาะโอเคตามนั้นครับผมดังนั้นเนี่ยการ์ดเหล่านี้ครับผมใครใครแบบไปได้จากงานมานะครับผมผมสะสมการ์ดฟอยล์แบบละหนึ่งใบนะครับผมแบบละหนึ่งใบเพราะฉะนั้นเนี่ยสังเกตได้เลยตัว deck ของผมแทบจะไม่ใช่เน้นฟอยล์อะไรมากมายเลยนะครับผมเก็บเป็นคอลเลกชันนะครับผมการ์ดทุกชนิดเลยก็คือแบบละหนึ่งใบมีฟอยล์ออกมาเก็บหมดนะครับผมนะถ้ามันไม่แพงเกินไปนะครับผมประมาณนี้ฮะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้คงฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมผิดพลาดประการใดไม่ถูกใจใครยังไงย้ำว่าจัดเล่นเองได้เลยนะครับผมจากจุดนี้ทำมาเพื่อเป็นไกด์ให้กับน้องๆที่อยากจะเริ่มเล่นการ์ด บัดดี้ไฟท์นิวไดรฟ์ นั่นเองนะครับผมเนาะโอเคครับผมลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ